ณิชาวันนี้มาร่วมงาน Thunderbolts
ใช่ค่ะก็
เดินหน้าลูกเดินหน้า
มาเปิดตัวหนัง Thunderbolts ค่ะ ก็เป็นหนังมาเวลที่อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ คือไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ผ่านมารอบนี้คือเป็นวายร้ายมารวมตัวกันเพื่อแบบกอบกู้โลก รับรองว่าแบบสนุกแล้วก็สมจริง แล้วก็มีนักแสดงที่แบบคุณภาพหลาย ๆ คนมาร่วมเล่นด้วยค่ะ
นานๆที่จะเห็นณิชาแบบว่าลุคเท่แบบนี้เป็นคู
ใช่ค่ะไม่เคยแต่งแบบนี้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
อันนี้คือเยเลน่าเนาะ
โค้เป็นตัวไหน
เยเลน่าแน่นอนค่ะ
นี่ยังไง character เขายังไงลูก
ค่ะก็จริงๆเยเลน่าเป็น Black Widow ค่ะ ที่เป็นตัวแบบเหมือนนาตาชาโรมานอฟอะไรก็ <laughs> ก็แบบเป็นแบบผู้หญิงแกร่ง
สู้คนสู้คน
แล้วก็มีความแบบทะมัดทะแมงแล้วก็เก่งหลายด้านค่ะ ใช่
ซึ่งแบบ character ก็คือเราเลยถูกไหม
ไม่แน่ใจว่าแข็งแรงเท่าเขาไหม <laughs> เพราะว่าเขาเตะต่อยด้วยค่ะ
อ๋อ
คล่องมากเขาสู้มาก
คล่องมากเขาแบบเป็นนักยิมนาสติกอะไรอย่างงี้ด้วยใช้อาวุธก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาฝากติดตามเลยค่ะวันที่1
ฝากหน่อยลูกวันที่1 พฤษภาคม
เข้าวันที่1
พฤษภา
เข้าโรงแล้ว
ค่ะก็วันที่ 1 พฤษภานะคะ Thunderbolts จะเข้าโรงแล้วนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ใครแบบไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปไหนก็มาดูหนังกันได้ค่ะ
เย
อ่ะณิชาค่ะ
้
คลิปล่าสุด
ล่าสุดถามเรื่องลุคหน่อย
เซ็กซี่
ลุคแบบ
หลายคนเข้าใจว่าหนูตัดผมสั้น
เชียร์
เออ
ผมแดงใช่ไหม
ใช
ยังไง
่
ก็ใส่วิกค่ะ คือไปถ่ายเล่นกันกับแบบพี่ช่างภาพช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ create look ใหม่ๆ สนุกสนุกกันค่ะ
อันนี้เป็นแบบเล่นแบบจริงจังมากเลยนะ
อันนี้เรา create เอง
เป็นจริงจังค่ะ ก็พี่เขาก็คิดธีมคิดอะไรอย่างงี้กันมา แล้วเราก็แบบโอเคงั้น แบบพี่ๆอยากทำอะไรหนูเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเฉยๆให้พี่ๆเขาทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นผมสั้นครั้งแรกของเราเลยป่ะคะ
ไม่น่าค่ะ แต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าผมสีเนี้ยครั้งแรกหรือเปล่าค่ะใช่
เราชอบไหมลุคนี้
โห
แซ่บๆ fierce
อาจจะ
อินเตอร์
ชอบแต่ว่าเป็นวิกดีแล้วค่ะ ไม่งั้น
อ๋อ
ผมอาจจะพังหมด
แต่ณิชาดูกระแสไหมเพราะหลายคนแบบโอ้โห
หลายคนแบบว้าวอุทานเขาอุทานกันแบบว่า
ตกใจ
เพราะ
มันต้องอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่กับคนด้วย แล้วก็เห็นพี่ปิงปองไปทำตามน่ารักมาก
เหมือนไหมเหมือนไหม
ดูด้วยเหรอ
ก๊อปร้อยก๊อปร้อยค่ะ
นึกว่าตอนแรกคนนึกว่าเราตัดจริงไงคะนึกว่าเราตัดจริง
อืม อ๋อ ไม่น่าไหวค่ะใช่ใช่
ไม่น่าไหว
ณิชาอยากเปลี่ยนลุคเล่นอีกไหมมันดูแบบดูเรา
เป็นวิก
enjoy สนุกกับการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ค่ะ จริงๆยังเหลืออีกลุคหนึ่งนะคะ รอดูด้วยค่ะเฮ้ย
ว้าวอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
แสดงว่าจะ มีเร็วๆนี้
จะว้าวกว่าเดิมใช่ไหมลูก
ก็จริงๆหาอะไรเล่นสนุกกับพวกพี่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบแฟชั่นชอบลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็
จริงๆพี่เบิ้มอยากแต่งแหละแล้วหนูก็แต่งแทน
อันนี้เป็น อันนี้
แซวแซว
เออ
อันนี้เป็น
แซว
อ๋อ
อันนี้ลุคที่จะเห็นเนี่ยเป็นโปรเจกต์หรือว่าเราแค่ตัดเล่นๆของเรา
ค่ะ ทำเล่นค่ะใช่ทำเล่นแต่ว่าจริงจังมากค่ะ
เอาทำเล่นๆอีกลุคหนึ่งที่ไปพังงามาใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อค่ะอันนั้นไปเที่ยว
บิกินี่เซ็กซี่เชียร์
เหรอไม่นะก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติ
แต่ปกติก็คือไม่
อ๋อ
หนูเล่นจริงไหมคะเซิร์ฟ
ค่อยได้เห็นณิชาลุคนี้
เล่นจริงพี่แจ๊ค
ไม่เพราะว่า
ไม่ใช่คอนเทนต์
มันหนักอ่ะโอ้
ไม่หลายคนนึกว่าแบบว่า
เล่นจริงแต่ว่าจับขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ว่ากันอีกทีหนึ่ง
เล่นมานานยังลูกหนูเล่นเซิร์ฟ
เออ
ก็เล่นมานานมากแล้วค่ะ
มานานยัง
แต่ว่าก็ เออ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ช่วงนี้เราเสิร์ฟหลายลุคเลยนะ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยแหละแบบช่วงนี้วาไรตี้
ดูวาไรตี้มาก
ก็มีแบบพี่ๆเขาชวนเล่นด้วย
ใช่
แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เซ็กซี่ด้วย บิกินี่เบา
ไม่นะ ไม่นะ ไม่เซ็กซี่ <chuckles>
หรือว่าจะถือว่าเป็นการแบบให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกว่าเออณิชาได้หลายแบบนะหลายลุคหลายสไตล์
ๆอ่า
ใช่ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ฝากด้วยนะคะ
ถ้าสมมติเขาชอบลุคเซ็กซี่เรา
<laughs> ใช่
เออ
จะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้บ้างไหมอะ
เราปรับไหมเราเปลี่ยน
โหต้องก็ต้องดูว่ามันไปเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูภาพรวมทั้งหมดด้วย ก็พี่เบิ้มก็ช่วยสแกนด้วย
อ๋อ
เอาละ
แสดงว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในแบบที่เราแบบประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ไม่โป๊กว่านี้แล้ว
ก็ คิดว่าหนูก็ประมาณนี้มาตลอดแบบเวลาไปเที่ยวทะเลเวลาไปเล่นเซิร์ฟก็ใส่อะไรแบบนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนมาก
ปกติ limit ของณิชาความเซ็กซี่มันจะได้ประมาณไหน
ก็ประมาณเนี้ยแหละมั้งคะ
วันพีซ
จริงเหรอแต่
ใช่
แต่หนูโตแล้วเนาะ
มากกว่านี้เหรอ
two-piece ได้ไหม two-piece แบบว่า
Two-piece ก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ one-piece มันจะทะมัดทะแมงกว่าสำหรับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ก็จริงๆก็ได้หมด <laughs> ค่ะใช่
จะมีแบบถ่ายเซ็กซี่กับแก๊งเพื่อนไหมคะแอนเดอะแก๊งโกโก้เออ
อุ๊ย ไม่น่านะคะคือเวลาไปเที่ยวกันทุกคนก็จะชิลๆแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะแบบไปถ่ายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า อันทริปนี้เราไปกี่วันคะ
ไปมา 3วันค่ะ
3 วัน
3วันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลยใช่
เป็นแผนล่วงหน้าแล้วหรือว่าปุบปับทริปปุบปับ
ก็จริงๆ plan กับพี่ๆคือพี่ๆเขาจะลงไปเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยว่าอุ๊ยไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคลื่นดีมากพังงานะคะไปเที่ยวที่ Memory Beach กันได้เยอะๆนะคะ
เขาหลักปะ
ใช่เขาหลักค่ะก็
กลับมาพร้อมความ
ค่ะ
strong เลยหรือเปล่าลูก
ค่ะก็เป็นตัวเองปกติค่ะใช่ๆ
อ่ะตอนนี้อนิชาเขาล่าสุด
ตอนนี้
จิตใจเป็นไงบ้าง
อ่ะพูดตรงๆว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นห่วงเรา
หลายคนเป็นห่วงแหละ กำลังใจ
สบายดีค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
ได้เห็นไหมว่าแบบคนส่งกำลังใจให้เราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ เยอะมาก
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบอุ๊ยขอโทษค่ะเหมือนแบบ <chuckles> ทำงานทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มานั่งเช็กอะไรมากเท่าไรแต่ว่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เรารับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
กำลังใจที่สูงให้
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆจากคนทุกๆคนอยู่แล้ว
กำลังใจต่างๆอ่า
บางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชา
ตอน
strong มากเลย เก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ <laughs>
จริงๆที่ทำให้ณิชาแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
โหคำถามลึกมาก แต่ก็ตัวเองด้วยค่ะ
ครอบครัว
ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเรา
อ๋อ
แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเรา เราก็ happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็ม
คุณ รอบข้างมีส่วนขนาดไหน
ค่ะก็
ที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้ว ก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเคใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูใช้ชีวิตปกติค่ะใช่
หนูโอเค อ่าเพราะว่า
หนูสวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวย
แบบนี้ไม่เห็นแบบนี้ไม่เห็นไม่เห็น
เออต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้เออต้องแบบนี้เออ
ยก คืองานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ค่ะ
เออ
เป็นสาวเลยเนาะ
ยุอะไรทำหมด
เห็นบอกว่าล่าสุดไปทานไปกินหม่าล่ากัน
ค่ะ
เป็นแบบว่า
หมูบอก หม่าล่า
ชอบ
เออของชอบเราหม่าล่าเข้าได้
อ๋อ ก็ได้ค่ะ แบบว่าชอบหม่าล่า คือจริงๆ ชอบกินแหละค่ะแบบว่า <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ช่วงนี้ก็เห็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆวันเกิด
เพื่อน เพื่อนก็พา
ไม่เห็นบ่อยเลย อันนี้ต้องแก้ข่าวนะคะ คนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่า คือไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อน แล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลข2ปีสุดท้ายแล้ว
อ่า
<laughs> คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
ยังเหลืออีก
ต้อนรับ
อืม
เลข3ใช่ปะแต่ว่าหนูอยากอำลาเลข2ค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบว่า อยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมาก
เพราะว่า
อันนี้เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วย
ปาร์ตี้ อ่า
ชีเสิร์ฟ
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
เออ
ตอนนี้เรา
นิชาถามจริงๆกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอะนิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
หนู
แต่
พูดแต่ถึงสิ่งข้างหน้า
ตอน อ่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วัน
มี plan กับเพื่อนอีกไหมปาร์ตี้ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
เอ่ม ก็
เช็คคิวก่อนเช็คคิวก่อน
เจ๊คิดก่อน
เรื่อย
เช็คคิวก่อน
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
หรือว่าหนูจะไป
ไม่รู้เป็นไง
รอดูก่อน
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นน่ะคงปีละครั้งพอค่ะ เพราะว่า มันเหนื่อยค่ะ
ๆเหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเนาะ
แต่ว่าถ้าแบบ ชิลๆไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปตลอดอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลย
อ่ะรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรา
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ
เนาะ
หนัง Thunderbolts จะเข้าวันที่1พฤษภาเราก็ต้องมาดู
แล้วละคร
ก็เดี๋ยว
หนังกันค่ะ
เออ
ความสุขของหนูตอนนี้ลูกเรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
โสด
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ความสุขก็คือ ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะ
อ่า
มันก็ เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็
อันนี้แค่นี้ happy แล้ว
happy แล้วค่ะใช่
อันนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
โอเค
ใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังนิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลิศ
ฝากบอกแฟนๆหน่อย
ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูมา
ค่ะ
เออเอาบอกแฟนหน่อย
ตลอด
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะไปดู Thunderbolts กันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
insert ลูก
ถ่ายรูปถ่ายรูปใส่หนึ่ง
สวยจังเลยลูกไม่เห็นอ้วนเลย